สวัสดีครับ สงครามยูเครนจากเดิมที่รัสเซียวางแผนยึดอย่างรวดเร็วโดยใช้กำลังมาจากทางตอนใต้ ทางตอนเหนือก็มาจากเบลารุส โจมตีทำลายยุทโธปกรณ์ยึดกรุงเคียฟยึดอำนาจรัฐบาล แล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ชาวยูเครนนี่ไม่ต่อต้านจบเกมไป แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาตั้งกรอบเวลาเลือกตั้ง นานาชาตินี้ก็ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นสูตรสำเร็จของเผด็จการพื้นฐานทั่วไปนะครับ การยึดอำนาจแบบนี้อุปสรรคมันก็มีอยู่สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง การต่อต้านจากประชาชน สอง จะตั้งกติกาอย่างไรล่ะครับ ให้ฝ่ายตัวเองนี่ชนะในการเลือกตั้ง แล้วก็อยู่ในอำนาจที่ต่อไป สาม ก็คือการยอมรับจากนานาชาตินะครับ การแก้ปัญหาก็คือการปราบปรามคนต่อต้านในกรณีของยูเครนก่อนที่รัสเซียจะบุกนะครับ ความนิยมของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นี่ค่อนข้างต่ำ ประชาชนนี่ขาดความเชื่อมั่น กลุ่มโปรรัสเซียก็มีเยอะ รัสเซียก็เลยถือโอกาสนี้ ถ้าทำสำเร็จการตั้งกติกาก็ไม่ใช่ปัญหา เวิร์กช็อปที่ไหนก็ได้ตัวอย่างนี้พอมี ส่วนการยอมรับจากนานาชาตินะครับ ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย จะด้วยกติกาอะไรก็แล้วแต่นานาชาติทำอะไรได้ไม่มากนัก กดดันนิดหน่อยตัดสิทธิ์ทางการค้าไป ซึ่งรัสเซียคิดว่าไม่เป็นไร ปกติยูเครนก็ไม่ได้เฟื่องฟูอะไรนี่อยู่แล้ว แค่เงินค่าก๊าซก็เลี้ยงดูบรรดาผู้นำฝ่ายรัสเซียได้แบบสบายๆ ไม่ต้องถามถึงประชาชนของยูเครนนะครับ ระบอบแบบนี้ไม่ได้คิดถึงประชาชนนี่อยู่แล้ว ประชาชนนี่เป็นภาระ เป็นแรงงาน แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมเท่านั้น นั่นคือความคาดหวังของรัสเซียในตอนแรก แต่มันไม่เป็นไปตามนั้นคาดเคลื่อน จริงๆการยึดอำนาจแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีโหรประจำตัว คอยทำนายทายทักแก้เคล็ดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง เรื่องนี้มินอองไลน์น่าจะให้คำปรึกษาได้ แต่ว่าเสียดายนะครับ ปูตินเนี่ยเป็นออร์โธดอกซ์ ด้วยความที่ปูตินนี่พูดไม่เก่งก่อนเข้ายึดยูเครน ปูตินก็พูดตามสคริปต์ว่ารัสเซียเนี่ยต้องการมาปลดปล่อยชาวยูเครนจากการปกครองที่ชั่วร้าย รัฐบาลชุดปัจจุบันเป็นพวกนีโอนาฮี รัสเซียคนดีจะมาปลดปล่อยชาวยูเครนเอง ปูตินพูดไปก็ดูเขินๆ อันนี้ดูออกนะครับ แน่นอนว่าสุนทรพจน์แบบนี้ในยุค ห้าจี ในพศนี้มันไม่ได้ผล ถ้าเป็นประเทศโลกที่สามแถบแอฟริกาก็อาจจะมีคนเชื่อ แต่ว่ายูเครนถึงแม้ว่าจะยากจน แต่ก็มีการเข้าถึงข้อมูลนะครับ และด้วยพื้นฐานประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยทำให้ชาวยูเครนส่วนมากไม่เชื่อ มันจึงเป็นงานยากกว่าที่คิดของปูติน ถึงแม้ว่ารัสเซียจะมีกองทัพใหญ่และก็มีอาวุธร้ายแรง แต่ว่าสงครามยูเครนเนี่ยมันก็ยังยากในการที่รัสเซียจะตัดสินใจใช้อาวุธร้ายแรง แม้ว่ารัสเซียจะดูแข็งกร้าวก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะสร้างความเสียหายกับยูเครนได้ แต่ว่าอาวุธของรัสเซียก็ถูกทำลายจำนวนมากนี่เช่นกัน มันสร้างความเสียหายกับภาพลักษณ์ ไม่เฉพาะกับกองทัพรัสเซียเท่านั้น แต่ก็ยังรวมถึงตลาดส่งออกอาวุธด้วย ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นกรณีศึกษาของนาโต้ในการรับมือกับรัสเซียนะครับ แน่นอนว่าถ้ารัสเซียจะบุกนาโต้ด้วยฮาร์ดแวร์แบบนี้ไม่ได้แล้ว รถถังรถหุ้มเกราะเอาไปเป็นแนวหน้าไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาไว้ส่งกำลังบำรุง ส่งข้าวส่งน้ำ หรือว่าเอาไว้เป็นที่พักนอนกันยุง อันนี้พอได้ แม้แต่เครื่องบินที่เคยเป็นความได้เปรียบทุกสมรภูมิที่ผ่านมานะครับ ในสงครามยูเครนเนี่ยทำให้รู้ว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เครื่องบินยุคสี่ไม่น่าจะรอดในสมรภูมิ เมื่อต้องเจอกับระบบป้องกันพื้นสู่อากาศ โดยเฉพาะเครื่องบินสองที่นั่งโจมตีภาคพื้นทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น su สามสิบ หรือว่า su สามสิบสี่ นี่แค่เจอกับ เอส สามร้อย รุ่นเก่ากับขีปนาวุธประทับป่ายังร่วงขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วเจอกับพวกที่ทันสมัยกว่านี้จะร่วงขนาดไหน ระบบเชื่อมต่อข้อมูล Electronic Warfare อันนี้มันสำคัญมากจริงๆนะครับ รัสเซียเองก็ไม่พยายามส่งเครื่องบินนี้เข้าไป เพราะว่ามันมีแต่เสียกับเสีย รัสเซียเอาปลอดภัยไว้ก่อนใช้ขีปนาวุธ แต่ว่าขีปนาวุธมีหน้าที่ทำลาย มันไปคุยเจรจาไปยึดนี่ไม่ได้ ก็ต้องส่งกำลังภาคพื้นนี้เข้าไปอยู่ดีนะครับ ด้วยข้อจำกัดของนาโต้ในการช่วยเหลือยูเครนจึงทำได้แค่ส่งอาวุธเชิงป้องกันให้ อันนี้เอาจริงรัสเซียก็ไม่ได้ต้องการถล่มยูเครนนี่ให้ราบ แค่ต้องการยึดอำนาจการปกครอง และรัสเซียไม่ต้องการรบกับนาโต้นะครับ เมื่อมันยืดเยื้อ รัสเซียก็ต้องเล่นเกมยืดเยื้อ เอานักรบซีเรียนี่มายูเครน รัสเซียลดต้นทุนหรือเปล่า อันนี้ก็ใช่นะแหละครับ แต่ว่านักรบซีเรียก็พร้อมตอบแทนรัสเซียด้วยเช่นกัน ยุทธวิธีของรัสเซียในซีเรียก็คือค่อยๆยึดเมืองไปเรื่อยๆ ต้อนกลุ่มต่อต้านไปเรื่อย ซึ่งในซีเรียนี่มันได้ผลนะครับ แต่ว่ากับยูเครนที่อาวุธกับความช่วยเหลือนี่มันต่างกัน แรงจูงใจก็ต่างกันด้วยจะเป็นอย่างไรล่ะครับ จากทะเลทรายมาเจอกับหิมะ แต่ว่าแน่นอนว่าความเสียหายนี่เกิดขึ้นแน่นอน นักรบซีเรียจะเป็นกำลังสำคัญในการยึดยูเครนได้หรือไม่ ซึ่งรัสเซียก็พร้อมเล่นเกมยาวเหมือนกันนะครับ